ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่เพิ่มเติมนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาเร็วๆนี้นะครับรวมไปถึงแพ็คใหม่วันจันทร์นี้ด้วยนะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง มีการแจกฟรียังไงกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มรับชมหรือไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนเริ่มที่ในส่วนของการแจกฟรีคร่าวๆนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับเพียงแค่ login ครบ เจ็ด วันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนะครับและต่อมาคือในส่วนของเนี่ยทุกคนสำหรับ J League Kick Off Points Present นะทุกคนหรือว่าเป็นการแจกฟรี ห้าพันห้าร้อย eFun Point นะครับวันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดรับของฟรีกันได้เลยนะครับ และต่อมานะครับเป็นอีเวนต์ Round Two ทุกคนของอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้ก็เป็น Ranking Event นะครับก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับของรางวัลรับของฟรีกันได้เลยเช่นกันนะครับ และต่อมาคือในส่วนของการรีเซ็ตอัพค่าพลังนักเตะนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการรีเซ็ตฟรีครับทุกคนก็ใครที่อัพค่าพลังผิดคนไหนไปนะครับก็สามารถเข้าไปแก้ไขกันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นรีเซ็ตฟรีนั่นเองนะครับ และต่อมาคือในส่วนของแคมเปญของ J League ครับคนหรือว่า J League Kick Off Campaign นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มสัปดาห์แรกเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ เข้าไปเล่นอีเวนต์รับของฟรีกันได้เลยนะครับ และต่อมาคือเรามาพูดถึงในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาคร่าวๆนะครับสำหรับแพ็คนักเตะแพ็คใหม่เพิ่มเติมนะครับที่อาจจะหลุดออกมาทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งรูปภาพของนักเตะ Showtime รูปแบบใหม่นะครับผมที่มีไอเทม booster ด้วยนะครับรวมไปถึง นักเตะของ เอ็ม วี พี จาก J League นะครับก็อันนี้นะครับเป็นภาพที่หลุดออกมาในฐานข้อมูลนะครับทุกคน อันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าสำหรับนักเตะ Showtime นะครับมันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งรูปแบบก็คือเป็นนักเตะไฮไลท์นะครับก็คือมีภาพหลุดออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ League Selection ของ J League กันทุกคนมีมาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับแพ็คละหลายคนมากๆทุกอันนี้คือแพ็คที่หนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของแพ็คที่สองนะครับก็คือเป็น J League หนึ่งแล้วก็ J League สองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เจอกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับสายนักเตะเจลีกหรือว่านักเตะของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็รอจัดกันได้เลยนะครับ และในส่วนของแพ็ควันจันทร์นะครับเป็นสามตำนานของอิตาเลียนลีกหรือว่าเป็นกองกลางมิดฟิลเดอร์จากกันโชซิดาอิตาลีนะครับมีทั้ง โรเบโตบาโจคนแฟรงค์ไรกาดและก็เอมโบซินีนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีกแปดคนตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือแพ็คที่เจอกันแน่นอนสำหรับวันจันทร์นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงและมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกอีเวนต์ต่างๆทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.